นะครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
คุณโยมท่านที่
เอฟ ซีทุกท่าน
ครับ
ไว้
อ่าเฮ็ดหยังอ่าส่วนพี่น้องเอฟซีเขามา
ว่าได้เป็นถึง เวลาเท่าไหร่
มาอันนี้ในเร็วมางานสังฆทานอยู่ทางบ้านเฮาเนี่ย
เพราะฉะนั้น สำหรับ บุญมหาสังฆทานนะครับผมกับ
มีหอดกาแฟเด้อ
อ่า
คงจะ
กาแฟโอจีน
มีกาแฟมีหยังมีทุกอย่างเนาะครับเนาะ
สุกี้กับบอนมาสุกี้ที่หลัง
แบ่งให้คือ
สุกี้ตอนไหนสุกี้ตอนไหนสิได้กิน
คุณพ่อคุณแม่ที่มีจิตใจใส่ศรัทธา
สุกี้ของอันจิมมี่หมูกระทะ
อ่า
นะ
ที่มีหมูกระทะ
เดี๋ยวกับมาน้ำก้น
มา ตั้งเป็นโรงทานนั้น
เดี๋ยวสิลองชิมเบิ่งสิเป็นจั่งใด
ทุกสิ่งอย่างที่คุณพ่อคุณแม่ที่เตรียมมานั้นก็คงจะ
นี่มาเบิ่ง พ่อครัวเด้อครับเนี่ยพ่อครัว
ท่านใดเป็นได้แจกจ่าย
พ่อครัวอินเตอร์นะเนี่ยพ่อครัวหัวเห็ด
ใน
สั่ง
บ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดแต่
ส่วนนั้น
บิน
โรงทาน
ที่คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องที่มีความตั้งใจมา
บินบินจากพุ่นเด้ บินจากสหรัฐอเมริกาเด้พี่น้อง
เป็นโรงทานนั้นก็คงจะ
มาไกลเด้พี่น้องนี่
ได้มาถวาย
<laughs> มาไกลคักเด้นี่
พระอาจารย์สักก่อนเนาะ พระอาจารย์สักก่อน
เพื่อเขาถามว่าเป็นสร้างทางใดนอมานี่นอ
เมื่อถวายพระอาจารย์แล้ว
หาสร้างบ้านเฮาบ่
พระอาจารย์ก็จะได้
สร้างบ้านสำหวายบ่
ฉันฉันกับให้กับคงจะ พ่อแม่พี่น้องคงจะแจกจ่ายให้ลูกให้หลาน
อ่า กราบสวัสดีเอ่อคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ
ตามที่ จัดแจงแต่งมานะ ที่ทั่วถึงก็ทั่วถึงกับ
สวัสดีครับ